พี่น้องเบิ่งฝนตกฉันสิเฮ็ดจั่งใดดีค่ะ สิเอาของออกมารึสิกลับบ้านดี แต่ว่าหมู่เพิ่นก็ตางตึงตั้งตึงตั้งเดะ
นี่ถามบักไอ้นี่ แต่มันมีอัน
อั่น ปกติแล้วแล้วนี่สิเอาร่มมาเดะพี่น้อง แต่คิดว่าปีนี้คิดจั่งใดบุเที่ยวนี้ฉันก็เลยบ่เอาร่มมา น้องสาวฉันก็หมุนอยู่เกิ้งเลิ่งเลออยู่เพิ่นว่า ว่าแม่นสิเอาร่มใส่รถมา ปกติร่มก็ใหญ่กางกวมโต๊ะอันนี้ได้เลย โต๊ะเห็ดนี่ เอาลงมาเทื่อละน้อยน้อยแบบนี้ รึเราสิแล่นกลับคืนไปเอารถดิ เอ้อ เอาร่มดีซั้นเดะ แต่ว่าก็ขี้คร้านจากนี่ไปหาเรือนมันก็ประมาณสามสิบสี่สิบโลได้ค่ะ ฉันขี้คร้านไปก็เลยเว้ากันว่าเอาร่มน้อยน้อยติดรถมานี่บ่ กั้งเอาซั้นเดะ รึสิเฮ็ดจั่งใดดี อื้อ เบิ่งค่ะ มาเลยพี่เน่งแม่ค้าเห็ด Hej hej
Hej.
Kantarellerna där.
Jajamän, vi
Vad tar du idag?
De tvåhundrafemtio för idag.
Kilo?
Ja, för kilo.
Ja, nej.
Hur mycket tänker du på?
<laughs> Nej, jag, jag pratade med men det var någon annan som hundrafemtio kronor kilo, men jag ger inte
โอ๊ย
Det an, det har inte, det är
tvåhundra.
อันนี้เคยแต่นะ
jättesvårt att hitta svamp, det är inte så lätt. Jag kan,
Ja, nej, nej, men jag ska inte ha.
ja, det kommer tillbaka sen om du vill.
แต่เบิ่งไม่ใหญ่ถึงยกหงเบิ่ง
มันมาต่อเห็ดแต่ขนาดลงก็เอาลงก็ยังบ่ทันได้อยู่ร้อยห้าสิบต่อกิโลก็บ่ขาย ฉันบอกว่าสองร้อยห้าสิบค่ะ มึงยังบ่ทันได้เอาลงมาอยู่แต่ละคนนี่เกิ่งเหลิงเลอเขาเจ้าก็กลับไปเอาร่มหลายคักแล้วเดะพี่น้อง แต่ว่าพี่กับน้องนี่กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจสิไปเอาร่มดีรึสิเอาเห็ดตากฝนซั้นเดะ เพราะว่าซุมเขาเจ้าเอาร่มมาน่ะ เขาเจ้าเป็นเสื้อเป็นผ้าเป็นจิวเวลรี่เป็นนู่นเป็นนี่ที่มันถูกฝนแล้วมันนั่น มันแพน่ะแหมค่ะ
นั่นนั่นแต่หัว
อืม
สีน้ำเงินน่ะ
<laughs> เบิ่งค่ะฉันสิพาย่างพาพาย่างไปเบิ่งเดี๋ยวสิแพนให้เบิ่งแม่ตู้สองแม่ตู้เพิ่นเป็นตายากตายากค่ะ เบิ่งว่าแม่นเพิ่นสิพากันไปนอนนาพี่น้องซุมเพิ่นเป็นตาเฮ็ดยากคัก เข้าไปในหั้นนี่ก็สิบ่แล่นตึมๆกันเข้าติเบิ่งเงียบคักค่ะ เอ้า กั้งร่มไปเลยค่ะ เบิ่งบ่มีนะคะบ่บ่มีคนบ่มีตะหลงตลาดมาเลยค่ะ เพราะว่ามันฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ อืม มื้อนี้พอโตมาเฮ็ดให้จักเก้าโลสิบโลก็สิของใครค่ะ นี่ร่มของสาวอุดรสิเป็นแบบนั้นค่ะ กับน้องสาวน่ะ ยืนเว้ากันอยู่นี่ว่าโอ๊ยเสียดายเราบ่ได้เอาร่มมาคักค่ะ อืม แต่ว่ากะเห็ดเรามันถูกฝนได้เดะพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวคอยเอาลงมาเทื่อละส่ำนี่ เพราะว่าเห็ดน่ะห่อมาแบบนี้ดิบดีฉันบ่ได้ใส่เข่งมาเลยนะคะ บรรยากาศที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะพี่น้องคะ อืม เอาอยู่บ่หัวห่ม
โอ้ยจักกูเลยฉันที่เกินเหลืองเลย
เอา เอาไปยืนขายไปกูมีเสื้อกันฝนอยู่ เอามาแม่นรถพอกูบ่อีหัวนั่น
รถไถรถไถก็เสียแค่เฮ็ดแต่ตอนนี้นี่แห้งสินี่ ไปหิวกล้องลงมาเห็นงามค่ะ
เบิ่งค่ะ อ่ะยืนเฝ้าหนึ่งเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ
บ่เอาไปนี่
งามคักเบิ่ง
ไปเอากล้องมา
จัดการเลยบ่
เออ
สู้รบทนบ่ไหวแล้วค่ะ
โอ้ทนบ่ไหวแล้วลูกค้ามาแล้ว
เราสิขายเลยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวฉันจะไปเอาของมานะคะ นี่ ขายไปสักนิดหน่อยหนึ่งค่ะ โอ้ยงามคักเบิ่งเห็ดนะ พอซ้ำนี่ก็สิบ่ได้อยู่บ่ลูกพี่ก็สิฟ้าวแท้
อืม
เอามันคาถุงไว้
ทำนี่ บ่แล้วนี่
งามคัก <laughs> งามคักเบิ่งค่ะ
นี่สิ
ว้ายเห็ดแทงหน่อยยังไงก็ยังตกลงมาพุ่นเสียดายอยู่เด้ เบิ่งป๊าดเห็ดสาวดอนคืองามแต่พี่น้องป้องปลายเบิ่ง
ดอกกุหลาบ
สวยโพดสวยเกินค่ะ สวยงามนะคะเดี๋ยวไปเอากล้องมาแป๊บหนึ่งค่ะบรรจุนะคะ ส่งสิยากไปหนาอยู่เด้อพี่น้องห่มบ่เอามาเบิ่งค่ะ เอามาได้เทละซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะโอ้ยเบิ่ง โอ้ยสันกับเป็นเกาๆหัวเกาๆหางอยู่ค่ะ เสร็จจังไดดีกับชีวิต นี่ค่ะ โซ่ไว้แค่นี้พ่อให้เข้าเจ้าเห็นค่ะ หอดบ่อยากมาขายหอดเห็ดเราไปจกถงบูเหรอฟังคุณ จะเดินไปไหนดีล่ะเราตอนนี้ ไข่แน่น้ำมาเห็ดมันเปียกมันก็บ่ได้เป็นหยังนะพี่น้องเบิ่ง เอาจังไดดีเฮานี่
กางไว้สั่นก็ได้
กางไว้จั่งซั้นล่ะเป็นนะ หน่วยกล้าว่า นะ อันนั้นก็เอาฮอดซุ่มนอนพุ่นเดะมาจักสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่าเพิ่นว่าว่าข้อยก็กลับคืนเมียเอาซุ่มเจ้าคือบ่กลับคืนเมียเอาห่มโอ๊ยข้อยขี้คร้านไปซั้นดอก เบิ่งค่ะ ตอนนี้แม่ค้าก็กั้งห่มนะคะขายไปเรื่อยๆแน่แล้วค่ะพี่น้องคะ <laughs> ลูกค้าก็ได้มาเปิดไอ้หยังก่อ เปิดอ่า เปิดซุ้มที่หาเห็ดนะแม่พี่น้องเออฝนมันตกกะของแจ๊กสิเฮ็ดจั่งใด ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวเขาเจ้าก็ฮู้เพราะว่าเขาเจ้าฮู้ว่าเราเคยขายจั่งซี้นะ บ่ได้กรอกเห็ดพอพอกล่องเลยค่ะอยากได้ก็คือลูกค้าถามเอานะคะว่า สิเฮ็ดแบบใดค่ะสิประมาณนี้เลยนะคะค่ะ สวยงามนะคะ หนาวค่ะ มื้อนี้เราบ่ได้กรอกไว้เด้พี่น้องเราขายแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าสั่งเอาจั่งใดเราจั่งขายให้เพิ่นค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเห็ด <laughs> ลูกค้าก็งงนะคะว่าอุ๊ย สาวอุดรเพิ่นเฮ็ดหยังว่าซั่นบัดได้แท้มันงามงาม นี่ค่ะ
เอาไป
หนึ่งกิโลเป๊ะ เอ็ดฉี่เหรอ โอ้ยเด้อ เหรอ หนึ่งกิโลนะคะ Ska du betala med kontant eller Swish?
Ja.
อ่ะ tvåhundra สองร้อยนะคะ
Tack ska du ha.
Tack så mycket.
Trevlig helg. Detsamma, detsamma.
Hej då. Hej.
tvåhundrafemtio kantarell också. Ja. Två och halv kilo.
Ja. Så.
Boken, om det är mycket regnar, du kan inte gå heller.
ไปค่ะ เราเดิน กันสักนิด นะคะ เผื่อว่าเราจะได้อะไรสักนิดนึงค่ะ ไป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 เรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งฝนเริ่มสิหยุดตกแล้วบ้างค่ะ เอาห่มผุนได้มามือนี่ไปไปไป
Den kostade fyrahundra.
เบิ่งแน่ล่ะ ของขายติ๊กติ๊กตอกตอกมึงมีหอดกะหอกกะคู่กะคู่นี่ก็มาหลายแล้วเพิ่นคิดว่าเพิ่นสิบ่มาพร้อมพุ่นละมื้อนี่เบิ่งฝนค่ะ ฝนก็เริ่มสิย้อยปรอยๆลงมาอีกแล้วดิสาวอุดรก็เบิ่งเกิบสาวอุดรใส่เกิบบูทเพิ่นได้มาย่างค่ะ ใส่เกิบบูทนะคะ โอ้ฉันก็ขี้คร้านขึ้นค่ะบ่ไปดอก ขี้คร้านขึ้นไปแล้วมันบ่มีผู้ใดเลยแหมบ่มีร้านค้าจั่งใดดีน้อเนาะฉันก็จะตีลังกากลับไปทางของเราเตรียมตัวไปเอาเอ่ออิหยังก่อเอาเห็ดขึ้นร้านค่ะโอ้เอาเห็ดขึ้นรถดินี่ฝนกำลังจะสิมาอีกพี่น้องมันสิย่างไปทางใต้ดีคะนี่ค่ะ แนวเป่าใบไม้
Eh, det var någon att fråga om något. Inte här, men jag sa att det kommer snart.
เดี๋ยวจะเดินไปข้างล่างต่อนะคะหมากะขี้กะเหี่ยวพี่น้อง
จะมาจะถอดกระดาษทิชชู่หันมาค่ะ
ขี้แล้วก็ต้องเก็บนะคะ หมาประเทศนอกว่ามันขี้แล้วไปเลยค่ะนี่ค่ะ
เอาเก็บ
ขี้แล้วก็ต้องเก็บค่ะ
Hej, du vill köpa fina kantarell?
นี่ค่ะแนมหาขี้บ่พ้อบาด <laughs> หมาขี้แล้วก็แนมหาขี้บ่พ้อ
มันเหี่ยวซื่อๆไปบอกมันหัว
อันเพิ่นว่าอั่นขี้อยู่ไสมึงขี้อยู่ไสว่าซั่นนำหาขี้หมาค่ะมื้อเช้าเอ้ยเบิ่งแนมหาขี้หมา
Tvåhundra per kilo.
บ่เห็นดอกค่ะ
Vi, vi säljer också halv kilo.
อือ บ่เห็นขี้ค่ะ
Hur många häften vill du ha?
Jag tar en kvart, går det bra?
En kvart. Det
เท่าใดล่ะอีหัวเอ็นควัดนี่
uh, en kvart, det är en och halv, va? เอ่อ
Två och en halv.
Två och halv.
อ๋อ
เอาถุงหน่อยนี่
Det vet du, jag är lite dåligt, vet du. Eller fungerar ta tre hektar då?
Ja, det kan jag göra.
Ja. Eller vill du jag gör den eller ska du göra själv? Jag kan då. กูเห็นอยู่ในถุงพันมีอยู่เด้ นี่ที่ยตะบอยมันขายไปซ้ำนี่
Men du tar ingen Swish eller?
Jag har Swish. Vänta lite.
Alltså du har Swish.
ฝนกำลังจะสิมาอีกพี่น้องเบิ่ง เห็ด สุดขายเห็ดก็ว่ามันสุดฉันสิเข้าป่านะคะ เออ ชุดขายเห็ดก็นึกว่าชุดแม่จะเข้าป่าค่ะ ก็บ่เป็นหยังนะคะเนาะ เออ เออ อุ๊ย แต่มันหน้าบูดแต่อีพ่อว่าสิถามเอาเห็ดแจกฟรีให้ ฝนตกหลายลูกค้าก็บ่ได้บักอยากมาย่างพี่น้องเอ้ย ข้อยก็จักสิขายเห็ดให้ไผ เออ เบิ่ง นะคะ ท่าทางของสาวอุดรตอนนี้นะคะ แดดกำลังมาเด้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งสิ แดดกำลังมา อิ่มซิมแหน่จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็บ่รู้ว่าฝนสิโปรยมาอีกยามใดน่ะแหมค่ะพี่น้อง เออ มายามใดก็ยามนั้น ขายฮอดเท่าใดก็ขายฮอดเท่านั้นค่ะ ว่ากันไปตามเรื่องตามราวเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เห็ดเฮาก็งามงามเด้มื้อนี้ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายด้วยนะคะ ของตลาดตรงนี้ค่ะ ก็สิปีหน้าก็ยังสิได้มาใหม่ค่ะ
ไม่ใช่แข็งนี่ดิ
ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาขายเห็ดกันต่อนะคะเนาะ ว่างั้นสิเอาให้พักเก็ต
ค่ะ
ไปเบิ่งไม้กัน ใส่ถุงขายแบบนี้หนึ่งกิโลนะคะ ให้ไปแบบจุกๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ให้ไปจุกๆเลยค่ะ ขายหมดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะเห็ด <laughs> เก็บว่าขายบ่หมดพี่น้องอัน ฝนตกแล้วแล้วเป็นหยังฝรั่งก็จ่ายเงินบ่ได้ฝรั่งเพิ่นบ่มีเงินสดบาทนี่สบอกสวิตบ่ได้เลยค่ะ ตอนนี้หมดเรียบร้อยแดดออกอีกต่างหากเนาะค่ะเนาะไปค่ะกลับบ้านกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้บ่ได้พาลุงปานาอายางเลยค่ะ ฝนตกขนานแท้ไปค่ะกลับบ้านบ๊ายบายค่ะ